มีมาตรการทางสุขภัณฑ์ของอย่างเข้มงวด ที่จะ เพื่อป้องกัน ที่จะ เกิด
พี่วิโรจน์
มากกว่านี้ครับค่อยมีมาตรการอื่นๆในการที่จะ ที่จะไป ดำเนินการเรื่องสิ่ง
ที่ผ่านมาก็มีผู้ป่วยสามรายนะครับของจังหวัดปทุมธานีแต่ว่าเรายังโชคดีที่รายที่หนึ่งเนี่ยทำงานในห้องแลบเพราะฉะนั้นการที่จะสัมผัสคนอื่นเนี่ยก็น้อยลงแล้วก็ผมเข้าไป ที่ที่เกิดเหตุแล้วก็ทาง เจ้าของหน่วยงานก็ทำความสะอาดฆ่าเชื้อด้วยรังสีทุกอย่างเรียบร้อยผู้ที่สัมผัสสูงโดยเฉพาะคนที่ขับรถพาผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลได้รับการตรวจเชื้อแล้วไม่พบเชื้อนะครับอีกสองรายต่อมาเป็นสามีภรรยากันนะครับวันนี้ผมได้เข้าไปที่โรงพยาบาลอายุรแพทย์ได้ ดูทุกอย่างเรียบร้อยไม่มีอาการไข้เพราะฉะนั้นก็ร่างกายแข็งแรงดีส่วนผู้สัมผัสทั้งหลายที่ตรวจก็ไม่พบเชื้ออันนี้ในกรณีผู้ป่วยนะครับต่อไปเรื่องแรงงานต่างด้าวนะครับเราได้แบ่งเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งแรงงานต่างด้าวทั้งหมดเราทำบัญชีออกมาแล้วก็แบ่งมอบภารกิจให้ทุกส่วนราชการลงไปตรวจแล้วก็ทำ checklist ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับส่วนที่สามก็คือแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาจังหวัดปทุมธานียังไม่ครบสิบสี่วันอันนี้เนี่ยเราก็แยกออกมาว่า ใครมาจากไหนบ้างแล้วก็เรียงลำดับแล้วก็ทุกรายจะต้องได้รับการตรวจเพื่อยืนยันเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการทั้งหมดสถานการณ์โดยทั่วไปก็ตอนนี้พี่น้องประชาชนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเรื่องหน้ากากก็ทางสถานประกอบการทุกสถานประกอบการก็เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องประชาชนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเมื่อใช้หน้ากากเมื่อล้างมือแล้วก็กระบวนการสอบสวนโรคทำได้ดีขนาดนี้ผมก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็คงจะสบายใจกับมาตรการที่ทุกคนให้ความร่วมมือกันครับ
ครับ และตรงนี้จะมีการล็อกดาวน์ของจังหวัดปทุมธานีมีจุดไหนบ้างครับ
ยังไม่มีการล็อกดาวน์นะครับมีแต่การ เสริมความเข้มงวดในมาตรการของสาธารณสุขอะไรที่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องทำให้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรที่คิดว่าจำเป็นต้องทำแอปพลิเคชันต่างๆจุดล้างมือต่างๆสิ่งที่พี่น้องประชาชนทำร่วมกันก็จะต้องทำให้เข้มงวดมากขึ้น
แล้ววันนี้ที่มีการ conference กับทางท่านมทหนึ่งนั้น ท่านมีสั่ง มาตรการอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ครับก็รายงานสิ่งที่รายงานพี่น้องประชาชนสักครู่นะครับให้ท่านไปท่านก็ ให้ทำต่อไปนะครับแล้วก็ไม่ได้มีข้อสั่งการเพิ่มเติมยกเว้นสิ่งที่เรียกว่าชายแดนนะครับท่านสั่งการเรื่องชายแดนแล้วก็เรื่องการบริหารทั่วไปครับ
ครับผม